สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ในช่วงรีวิวของอีกแล้วนะครับ พอดีสั่งของ เล่นใหม่มานะ2อย่างนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวรีวิวอย่างเดียวนะ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าอันแรกคืออันนี้นะทุกคน ของควันวีน่าจะควันวีนะครับ ที่ดูด น้ำตู้ปลานะ เดี๋ยวมารีวิวทีหลัง เมื่อกี้แกะลองใช้ดูแล้ว ใช้ได้เลยโคตรดีเลย พอดีมือเลย นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมีอะไรมารีวิวรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม ยังไม่ได้แกะเด่นนั่นเนี่ย ก็เป็นในนี่นะเดี๋ยวให้พอดูกัน เฮ้ย นี่ถ้าใครเห็นอย่างนี้ถ้าใครมีนี่รู้แล้วนะเนี่ย คืออะไร <laughs> คืออะไรนะทุกคน หากล่องไว้เนี่ย นี่ หลายท่าน ก็จะงงนะมันคืออะไรวะ เอ้าแกะไงเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนอ๋อเขาพันเทปไว้ นี่ยังไม่ได้ลองแกะเลยนะเนี่ยต่อผิดต่อถูกไม่รู้ มันคือไอ้นี่นะทุกคน มันคือกล่อง พักปลา กล่องพักปลาที่ปกติแล้วเห็นร้านทั่วไปจะมีใสๆนะ แต่วันนี้ผมสั่งสีดำมานะครับผม เดี๋ยวขอดูวิธีต่อแป๊บนึง โอเคทุกคน นี่มันเป็นแผ่นนี้นะทุกคน มีแผ่นเป็นรูๆ2ด้าน แล้วก็มีแผ่น สี่เหลี่ยมที่เป็นโบโบ1ด้านนะ แล้วก็มีใสๆ1ด้าน แล้วก็มีทึบๆ <laughs> อะไรวะมันเยอะหมดเลย แล้วก็มี เนี่ย เป็น กรอบนะครับ เดี๋ยวผมลอกอันนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ ขอตัวลอกก่อนหนึ่งอ่ะ มันเป็นพลาสติกลอกได้นะทุกคน เนี่ย เขาเหมือนว่าเขาเคลือบมา ไม่ให้มันเป็นรอยเงี้ย แพ็คมาดีมากเลย เนี่ยเห็นไหมพลาสติกออกมาได้ โอ้เงาวับเลยวะ สองด้านเลยนะ เดี๋ยวขอแกะไปนึงนะทุกคน ใช้เวลาพอสมควรเลย เรียบร้อยนะทุกคน แกะเสร็จแล้ว นี่ผมมีอยู่ ผมสั่งมา4อันนะ เหลือ3อัน อันนี้กะจะมาแบ่งเพื่อนๆนะ ถ้าใครสนใจทัก ID Line มาได้ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ description ผมสั่งมานิดเดียวนะ เพราะว่าเอามาลองดูก่อน แต่น่าจะ work นะ ดู จาก ผลิตภัณฑ์แล้วมันเป็นอะคริลิกนะทุกคนผมนึกว่ามันจะเป็นพลาสติก ธรรมดานะแต่จริงๆมันเป็นอะคริลิกหนาเลยแหละใสเลย นี่เป็นสีดำนะปกติเห็นแต่สี ใสไงที่เขาสั่งมากัน ก็เลยสั่งสีดำมาลองดูนะครับ ที่ผมไปแอบส่องวิธีทำมาทุกคน ประกอบไงวะเนี่ย อันนี้คือไอ ใบใสๆนี่คือด้านหน้านะ ใบใสๆนี่คือด้านหน้า นะครับ ประกอบอย่างนี้หรือเปล่า ที่รู้อย่างเดียวว่านี่คือด้านหน้า โอเคผมไปส่องมาทุกคน ผมรู้ละไอ้จุดๆอ่ะวางเดี๋ยววางตรงนี้กัน แกะไงวะ ไม่ประกอบไงวะอันเนี้ยไอ้จุดๆอ่ะอยู่ด้านข้างนะทุกคนอันนี้คือบานหน้า มันจะต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ แน่นอน ใช่ไหม รู้ว่ามันต้องออกเป็นทรงนี้ และนี่อยู่ด้านบน เป็นนึงนะผมว่าผมประกอบผิด โอเคครับผมรู้ละ เฮ้ยมันยังไงวะ นี่คือด้านบน อันนี้คือด้านล่าง อะไรวะแปลกๆ เป็นนึงนะ เรื่องขอความเข้าใจแป๊บนึง เรียบร้อยนะทุกคนขอวาร์ปหน่อยแล้วกันนะ ผมประกอบเสร็จแล้วประกอบไม่ยากนะทุกคนตะกี้ว่าอยู่ว่าทำไมมันเสียบแล้วมันลงเหลงลงเหลงนะจริงๆแล้วเขามียางนี่มารัดให้นะครับนี่ยางให้ใส่เนี่ย ก็ไม่ยากนะทุกคนก็ถ้าใคร เอาไปจากผมนะครับผมแบ่งไปแล้วก็ถ้าใครประกอบงงก็ เป็นหลักๆเลยนะทุกคนมันจะมี รูใหญ่ๆ2รูตรงนี้นะ แผ่นมันจะมีแค่แผ่นเดียวจุดนี้นะมันจะมีรูใหญ่ๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ย2รู นะครับเอาไว้ด้านหน้าสุดเลย นะครับแล้วก็ประกอบ ด้านดำอยู่ด้านใต้ใสอยู่หน้า ดำทึบอยู่หลัง ใสๆสี่เหลี่ยมอยู่บนไว้ใส่ ปลาใส่กุ้งนะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวอยู่ด้านหน้า ไม่ยากนะทุกคน นี่ สวยไหม แล้วเราลงกุ้งสุรานี่ผมว่าน่าจะสวยน่าดูเลยนั่นนะ สีดำตัดกับสีแดงนะ ดูมันเงาเงาจัดสะท้อนหน้าผมเลยนะ เดี๋ยวผมเอาไปล้างแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมใส่กุ้งสุรา สัก7ตัวให้ดูนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมพักกุ้ง ส่งให้พี่คนหนึ่งนะครับ เป็นออเดอร์แรก <laughs> นะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันนะ เดี๋ยวผมไปล้างแป๊บนึงนะ มันฝุ่นมันเยอะเหลือเกิน แต่วางที่พื้นเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมา เจอกันที่หน้าตู้ยาวเลย เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่พี่เขาออเดอร์มา6ตัวนะ แต่ผมแถม1ตัวนะครับผม เอาไว้กันไว้ก่อนนะครับ กันเผื่อเดินทางมีอะไรเกิดขึ้น นะครับ ก็ทั้งหมด 7 ชีวิตนะครับ เนี่ย1ตัว 1 2 3 4 5 6 7 นะครับข้างหลัง โอเค มาซูมกัน อุ้ยสวยทุกคน พอมาอยู่หน้ากล้องนี่อาจจะไม่สวยเท่าผมอยู่นะ <laughs> นี่มันสวยจังวะ สวยนะ ชัดเลยอะถ้าเอามาถ่ายรูปนี่คือโคตรชัดอะ นี่สมมติถ้าผมเป็นนี้จะปรับไฟมันก็จะสว่างๆหน่อยนะ แต่ที่จริงแล้วในกล่องมันมืดมากเลยนะทุกคน จริงแล้วในกล่องเป็นอย่างเงี้ย นะ นี่ผมซูมไงมันเลยมือถือผมมันเลยปรับแสงอัตโนมัติ กล่องก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวผมเอากล่องนี้มาพักกุ้งนะครับ เอาไว้ให้มันอดอาหารนะครับ มันเวลาอยู่ในถุงแพ็คส่งมันจะได้ไม่ไปขี้ในถุงเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้มันลอกคราบไปนี้ด้วย เพราะว่า อยู่ในถุงมันจะได้ไม่ต้องลอกนะ เพราะว่าถ้ามันลอกคราบในถุงนี้โอกาสที่จะ สูญเสียเยอะนะครับผม ก็เป็นไง สวยไหม สวยเนาะ ถ้าใคร อยาก กักบริเวณกุ้งมีตัวท้องแล้ว ปลามีเยอะนี่ก็ใช้ได้เลยนะ เอานี้ไป เพาะ กุ้งได้เลยนะ ผมว่าไม่เลวนะ เพราะมันกล่องมันก็ใหญ่อยู่นะ กล่องตั้ง15 เซนนะ ประมาณเนี้ย นี่คืบหนึ่งผมนะ ประมาณ ครึ่งคืบแล้วกัน นะครับ นี่ผมกักบริเวณมันอยู่ ตอนนี้มันก็ขี้ในกล่องเต็มเลยนะ เดี๋ยวมันน่าสัก พรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็ลอกคราบแล้วแหละผมว่า เป็นไง สวยไหม โคตรสวยเลย ขอเป็นกล่องสีดำแล้วมันตัดกับสีแดงนี่เห็นชัดๆเลยนะ ซูมให้ดูด้วย นี่ เป็นไง รถไฟมันชัดนะทุกคน โอ้โห กิ๊บเลยนะ เห็นไหม อยู่ใกล้ไปนะเดี๋ยวถ่ายไกล ไกลมันไม่โฟกัส ถ่ายไกลมันจะโฟกัสไหม ดีขึ้นหน่อย นะครับ7ชีวิตอยู่ในนี้ เดี๋ยวถ่าย macro ให้ดูตอนถ่ายคลิปเลยดีกว่า อยู่ในนี้มันน้อยเยอะไง นี่นะอันนี้ก็เป็น มุมกว้างนะครับผมของกล่อง ประมาณนี้แล้วกัน15 คูณ 15 คูณ 15นะทุกคน โหสวยเลย ย้ายด้วย <laughs> เป็นพักกุ้งพักปลา สบายเลยนะเนี่ย แต่เหมาะกับพักกุ้งมากกว่านะพักปลานี่ พักปลาถ้าเป็นพวกกลุ่มบราซิลอะไรเงี้ยผมว่าพอได้แต่ถ้าเป็นแบบถ้าปลาบูพอได้นะปลาบูแบบพวกเล็กๆนีออน หรือว่าเรนโบว์อะไรเงี้ย พักให้มันป่วยหรือโดนกัดอะไรมาเงี้ย ก็ยังได้อยู่นะโหพอมาเป็นกุ้งนี่สวยเลยวะโคตรสวยเลย เพราะมันสีดำตัดกับแดงไง มานี้แล้วกันนะทุกคนถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ผมใครสนใจก็ทักผมมาได้นะทักไลน์หรือว่า shopee ก็ได้เดี๋ยวผมลง shopee ให้ นะครับ อุ้ยอุ้ยกุ้งเท่เลย นี่มันยังจะมา <laughs> กินอีกนะหินนี้เป็นหินเก่าที่มีหอยนะแต่ผมล้างแล้ว แต่หอยไม่น่าออกไปไหนหรอก <laughs> ถ้ามีนะ โอ้สวยเลย โอเคนะครับเดี๋ยว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ของเล่นใหม่ผม เดี๋ยวไอกองใต้กวดเดี๋ยวผมมารีวิวตอนที่มันมาแล้วนะ ก็สั่งมาเผื่อทุกคนประมาณหลายอันอยู่ประมาณ5อันได้นะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมไปก่อนแล้วกันนะวันนี้มารีวิว ของเล่นใหม่แล้วกัน <laughs> เท่ นะอยากได้มานานละ แต่เห็นมีแต่สีใสไงแล้วพอดีกดไปกดมาเจอสีดำนะครับก็เลย ซัดเลย ตัดกับ สุราโคตรดีเลยนะนี่พูดหลายรอบแล้วนะมันดีจริงๆนะทุกคน แล้วไอ้แผ่นหน้ามันใสๆมันแบบ เฟี้ยวดี โอเคนะครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับผมยังไงใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพราะผมอัพคลิป <laughs> เผื่อใครรอดูอยู่ ยังไงผมก็ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ